ขอเชิญทุกคนไปเที่ยวคิวชู ทริป 7 วัน 3 เมือง กับคนพิเศษใส่ไข่ของผม คนนี้แฟนผมเอง เริ่มกันที่สนามบินนานาชาติฟุกุโอกะ
เป็นสนามบินนานาชาติที่สำคัญในคิวชู ใช้เวลาเดินทางไปใจกลางเมืองเพียง 5 นาที โดยรถไฟฟ้าใต้ดินนะ
โผล่ที่พักคืนแรก อามากาเสะออนเซ็นเซเต็นคาคุ ก็กินกันก่อนเลยครับ นอกจากอาหารจะเยอะแล้ว ก็ยังมีคนแย่งกินด้วยนะครับ
ก็นาเบะนกเป็ดน้ำของเธอมันน่าอร่อยของเรานี่นา อาหารเช้าก็น่ากินไม่แพ้กันนะ อิ่มแล้วไปแช่ออนเซ็นดีกว่า
จากออนเซ็นข้ามสะพานไปก็จะได้เจอกับทาดา
ทาชิโรยะ ร้านขนมมันจูขึ้นชื่อของอามากาเสะออนเซ็น
มันจูน่ากินจังเลย ขอคำหนึ่งสิเธอ
ไม่ให้ ไม่ให้
คำหนึ่งดีคำหนึ่ง เฮ้ย ไปไหนอะ
มาน้ำตกซากุระดากิจ้า
แล้วทำไมน้ำตกชื่อซากุระล่ะ
ก็ละอองน้ำมันเหมือนซากุระที่ปลิวไง
มาที่นี่ดีกว่า เขื่อนโอยามะ เธอสามารถโหลดแอปมาถ่ายรูปที่สันเขื่อน จะมีไททันโผล่มาเหมือนในการ์ตูนเลยนะ
จ้า ถ้าเธอชอบไททันจริงต้องมาที่นี่สิ พิพิธภัณฑ์ผ่าพิภพไททันในเมืองฮิตะ ที่นี่เป็นบ้านเกิดของอาจารย์ฮาจิเมะ อิไซยามะ ผู้เขียนการ์ตูนไททัน จะแสดงผลงาน จำลองห้องทำงาน เฮ้
โห นั่นมันหนังสือไททันที่ลงกินเนสบุ๊กนี่
และมีตัวละครจากการ์ตูนให้เล่นด้วยเต็มไปหมด
ร้านโอซุโซวาเกะ อาหารของที่เนี่ยเขาทำจากวัตถุดิบท้องถิ่น โดยกลุ่มเกษตรกรผู้สูงอายุในเมือง มีคุณป้ามาอธิบายเรื่องผักให้ฟัง รักใครก็อย่าลืมกินผักนะครับ เอาไปเลยไอ้คนไม่กินผัก
ใช่เลยไม่ใช่ตัวเองที่ไม่กินผักหรอ
แน่ รู้ทันไปอีก งั้นเราขอเปลี่ยนเรื่องไปเวิร์กช็อปที่ไซรัปบ๊วยดีกว่า
ไซรัปบ๊วยจริงใช่ไหม ติ๊กติ๊กทำข้อสอบแป๊บ
ล้างบ๊วยมันเมื่อย แต่ถ้ามีเธอมาช่วยหายเหนื่อยแน่นอน ทำไซรัปนะครับ ก็จะหวานนิดนึง
หวานขึ้นตาเลยค่ะ ฮิตะตัวไอหายไปไหน
ไอหายไปไหนไม่รู้ แต่ที่รู้คือ I love you
นี่เลยพาเฟ่ที่เราเลือกท็อปปิ้งให้เธอบิโยริคาเฟ่ที่ไม่ไกลจากสถานีฮิตะ จะเลือกจากเมนูที่มีอยู่แล้ว หรือเลือกท็อปปิ้งตามใจชอบก็ได้
กินยังไงให้ตั้งใจเลอะครับเนี่ย
ฉันไปกินโอเด้งต่อดีกว่า
หนาวๆ กินโอเด้งแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนอะ และนี่คือเมนูแนะนำโอเด้งหม้อไฟเสิร์ฟบนเตาเดือดฝุด
ถ่ายวิดีโอให้สวยๆเลยนะ จะเอาไปลงสตอรี่
ๆ ไหน ใครอยากอวดโรงแรมที่พัก
ตามมานี่ คาเฟ่ฮินาโนซาโตะ มีโซนพักผ่อนหลังจากแช่ออนเซ็น การ์ตูน บอร์ดเกม เก้าอี้นวดของชอบเธอในวัย 30 ไง
หน้าโรงแรมมีแม่น้ำมิคุมะ เล่นซับดูหมอกตอนเช้าได้ด้วยนะ
ถึงเวลาทำของที่ระลึกประจำเมืองฮิตะ
ให้ใคร
ให้ตัวเองจ้า
ฮัลโหล ฮัลโหล ว1เรียกว2
เล่นอะไรของเธอ นี่มันรองเท้า ใครอยากทำแบบนี้ก็มาที่ศูนย์แสดงสินค้าคูจูฮิตะนะ เสร็จแล้วเกียร์ของเขา
สาเกมันบ่ดี แต่ถ้ากินฟรีก็ดีเหมือนกันนะ เธอ ซื้ออันนี้ฝากที่บ้านไหม
อืมก็ดีนะ
เฮ้ย ใจเย็น อย่ากินเยอะ เดี๋ยวจะพลาดข้าวหน้าปลาไหลร้านฮิตามามุชิเซนยะ มามามิดะมาจิ ก็ต้องมากินปลาไหลร้านนี้
อร่อยเหรอ
เปล่า เขามีร้านเดียว แฮ่ พูดเล่น ดูนี่สิ ร้านนี้เขาใช้ปลาไหลทั้งตัวนะ จัดหนักจัดเต็ม กินเปล่าๆหรือกับเครื่องเคียงอย่างยูซุโคโชก็ได้
อร่อยจนอยากกินอีกจาน โอ้โห เกี๊ยวยักษ์
อะแฮมอะแฮม ขอมีซีนหวานกันที่ย่านมาเมดะมาจิกันหน่อยนะครับ แล้วก็พาสาวไปดูตุ๊กตาเด็กผู้หญิงที่พิพิธภัณฑ์ตุ๊กตาฮินะในร้านฮิตะโชยุ
โอ้โห ตุ๊กตาตั้ง 4,000 กว่าตัว
แต่ตุ๊กตากี่พันตัวก็ไม่น่ารักเท่าเธอคนเดียว ถึงตาเราเที่ยวบ้างแล้วนะ ไม่ไกลจากโรงแรมที่พักมีฮิตะกิอองมิวเซียม
อย่าเพิ่งไป มาคาเฟ่ตรงนี้ก่อน วาคุระ คาเฟ่และร้านเทปปันที่ renovate จากโกดังเก่า เทปปันบรรยากาศดี หันหน้าชมวิวแม่น้ำมิคุมะ
เน่ๆ มองดีๆจะไม่รู้กระแสน้ำว่าไหลไปทางไหนด้วยนะ
เค้กก็หวานหวาน อ้ำ ไม่ให้กินหรอก แต่เดี๋ยวไปกินต่อที่เมืองฟุกุโอกะกัน
ฟุตากุจิ หมูพันผัก สองคำหมด
เหมาะกับผู้หญิงเรียบร้อยกินน้อยอย่างเรา
แหม กินเรียบนอนน้อยหรือเปล่า
วันนี้เรามาชมวิวกันที่ฟุกุโอกะทาวเวอร์
มองเห็นหลังคาบ้านกิ๊กไหมล่ะนั่น
น่าจะเห็นนะ เพราะสูงตั้ง 234 เมตร แถมเป็นหอคอยที่สูงติดอันดับในญี่ปุ่นด้วย
เธอ ซื้อเรือนหอที่เมืองนี้กันดีไหม
นี่มันฝันกลางวันชัดๆ ตะกี้ยังชวนเราซื้อเรือนหอ แต่ตอนนี้ดันไปดีด่ากับสาวญี่ปุ่นซะแล้ว ทำไมอยู่ๆ งานไฟประดับที่สถานีฮากาตะก็ดูเหงาขึ้นมา
เธอเป็นอะไรอ่ะ
เชอะ ประตูโดเรม่อนก็เหงา ชิงช้าก็เหงา ตู้กดน้ำก็ยังเหงา พอไม่มีเขา เราเหงานี่หว่า เธอรักป่า รักเขา แล้วเธอไม่รักเราบ้างหรอ เดินต่อจากชิงช้าต้นปาล์มคู่ ยาชิโนะคิบุรังโคะ มาที่ร้านอาหารกลางวันคนเดียว มานั่งกินข้าวแช่ญี่ปุ่นไทชะสึเคะ กินกับน้ำชาร้อนๆ รักษาแผลใจได้ดี กินอาหารให้ถูกหลัก ถึงอกหักก็แข็งแรง ที่สวนโอโฮริในตัวเมืองฟุกุโอกะ มีบริการให้เช่าชุดกิโมโน มีหลากหลายสไตล์ให้เลือก แบบที่สามารถใส่ในชีวิตประจำวันก็มีนะ หรือจะของผู้ชายที่ collab กับสโนว์พีค จะใส่ไปทำบุญก็ต้องเข้าวัด แต่ถ้าทำใจไม่ให้รักต้องทำยังไง ที่นี่มีพระพุทธรูปไม้แกะสลักใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นด้วยนะ หรือจะใส่กิโมโนไป paint โคมไฟโบราณก็ได้
เธอเราขอโทษ
เย้ นึกว่าจะไม่มาแล้ว เราทำโคมไฟไว้รอเธอด้วย
งั้นของ้อด้วยมื้อเย็นที่ยาไต สตรีทฟู้ดชื่อดังของเมืองฟุกุโอกะ จะสั่งเมนูเสียบไม้ หรือเมนูกับแกล้มก็มีหมด ตั้งอยู่ริมคลอง มาเดินเล่นปรับความเข้าใจกันนะ
เปลี่ยนบรรยากาศนั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามไปเกาะชิกาโนะกันบ้าง นั่งเฟอร์รี่แค่ครึ่งชั่วโมงก็จะถึงเกาะชิกาโนะที่มีบรรยากาศสงบสงบ มีวัดให้พักจิตใจ
ชอบความสงบจบที่ลุง เอ้ย ไม่ใช่ มาฝึกสมาธิต่างหากล่ะ ฝึกให้สนุกนะ ส่วนเราจะไปรอเธอที่หาดคาซึมะ หาดสวยน้ำใส แต่ลงเล่นไม่ได้นะ เนี่ย มากินฮอทดอกกับน้ำเขียวรอแล้ว ที่ร้านชิคาโนชิมะด็อก จากในร้านมองออกมาเห็นหินฟุตามิอิวะด้วยนะ
ก่อนจากฟุกุโอกะ แวะทานข้าวเที่ยงที่เรียวกังโคมิเนะ
อะไรเด็ดอะเธอ
ก็ข้าวหน้าปลาดิบรวม จะกินเปล่าๆ หรือราดซอสโกมะโชยุก็อร่อยอีกแบบ
จากฟุกุโอกะนั่งรถยนต์มา1ชั่วโมงครึ่ง เราก็จะมาถึงสวนธรรมชาติฮิราโอได ที่เนี่ยเขามี luxury camp ให้เข้าพัก
อุ๊ย น่านอนจังเลย
สวนธรรมชาติฮิราโอได สวยงามไปด้วยทุ่งหญ้าที่ผลัดเปลี่ยนสีสันตามฤดูกาล
ดูก้อนหินพวกนี้สิ เหมือนฝูงแกะเต็มทุ่งไปหมดเลย
แบะแบะแบะ
ย้อนกลับเข้าสู่ศูนย์กลางของคิตะคิวชูที่ตลาดทังกะ ตลาดแห่งนี้เป็นครัวของคิตะคิวชูมาตั้งแต่ยุคไทโช
เลขเข้ามาจะเลขเข้ามาถามได้จ้า
นี่มันเนื้อ A5 แต่ไม่ใช่เนื้อของข้า
เพราะมันคือเนื้อโคคุระของฉันเอง <laughs> ฮ่าฮ่าถ้าจะให้อร่อยต้องกินกับไข่แดงดิบนะ
ที่พักของเราคืนนี้อยู่ในบรรยากาศสวนญี่ปุ่น และเรียวกังอายุนับร้อยปี สถานที่เหมาะแก่การจัดงานแต่งงานในสวนมาก ส่วนผมงานแต่งที่ใดก็เป็นได้แค่แขกรับเชิญ
สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างของคิตาคิวชูคือพิพิธภัณฑ์สุขภัณฑ์โตโต้ที่จัดแสดงวิวัฒนาการของ washlet ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน Toilet Bike มอไซค์รักโลกก็มา
บ้านหลังไหนเขาก็ใช้โตโต้กันทั้งนั้น ดูส้วมแล้วไปต่อด้วยซูชิที่มาบนรถไฟโซนิก เฮ้ย ไม่ใช่
เฮ้อพยายามจัง
พยายามจะขายซูชิหน้าปลาปักเป้า ของเด็ดจากตลาดเช้าทุกวัน
และอย่าลืมสั่งหอยเป๋าฮื้อด้วยนะ
มาต่อที่ปราสาทโกคุระ ปราสาทเก่าแก่กว่า 400 ปี เราสามารถขึ้นไปชมวิวเมืองคิตะคิวชูได้จากชั้นบนสุดของปราสาทด้วยนะ
ได้เวลาสนุกแล้วสิ มาบุกอารุอารุซิตี้ที่ตั้งของคิตาคิวชูมังงะมิวเซียม ที่นี่จะแสดงผลงานมังงะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ผลงานใครบ้างนะ
อาจารย์ซึกาสะโฮโจผู้เขียนซิตี้ฮันเตอร์
เฮ้ย เรารู้จัก
และเราก็มาถึงพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติและมนุษย์แห่งคิตะคิวชู
และกระดูกไดโนเสาร์ของที่เนี่ยใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะ
นอกจากไดโนเสาร์ก็มีห้องจัดแสดงสัตว์โลกยุคดึกดำบรรพ์
เฮ้ย ฉลามอะไรเตะบอลได้
ฉลามฉุบพัชราไสย
นั่นมันสนาม เมืองคิตะคิวชูเขายังไม่หมดแค่นี้อีกนะ
ขึ้นเคเบิลคาร์ไปจุดชมวิวบนเขาซาราคุระ
โรแมนติกได้อีก
ชมพระอาทิตย์ตกที่นี่วิวสวยติดอันดับด้วยนะ
ยังได้อีก
ความสว่างหาได้จากดวงไฟ ส่วนความใส่ใจหาได้จากเราเอง
มื้อเย็นวันนี้เรามาเปิดพิสดารด้วยซาชิมิปลาปักเป้าที่ร้านเทงกะท่าเรือโมจิโกะ
ปลาปักเป้ายิงชุบ
และวันสุดท้ายของทริปเริ่มต้นที่ศาลเจ้าเมคาริ คนที่เนี่ยนับถือเป็นเทพเจ้าแห่งการเดินทาง
ขอพรให้เราเดินทางกลับอย่างปลอดภัยด้วยเถิด และอย่าลืมแวะดูใบไม้เปลี่ยนสีที่ชิราโนเอะโบทานิกการ์เด้นนะ นั่งแท็กซี่ขึ้นไปดื่มกาแฟที่คาเฟ่ลับบนเขา
ซุยเกสึคาเฟ่
จิบกาแฟสวยๆ ชมวิวพาโนรามาของท่าเรือโมจิโกะ แล้วมาต่อที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์รถไฟคิวชู ภายในจะแสดงรถไฟเก่าที่เคยใช้งานในอดีต
ขับรถไฟไม่เป็นจะสับรางเก่งได้ไง
เขาให้ขับไม่ได้ให้สับรางอย่า
อุ๊ย ลืมตัว จากรถไฟก็ไปต่อที่ท่าเรือ ถ่ายรูปกับอักษรโมจิโกะ ควงแขนกับบานาน่าแมน ก็มีรถคนลากให้นั่งด้วยนะ
แล้วอย่าลืมเช็คอินที่สถานีรถไฟโมจิโกะ สถาปัตยกรรมแบบนีโอเรเนซองส์ไม่ไกลจากสถานี มีร้านแกงกะหรี่อบที่คนไทยต้องชอบ
ปูนิ่มผัดผงกะหรี่โดยเชฟญี่ปุ่นก็มา
โบกมือลาทริป 7 วัน 3 เมืองกันที่จุดชมวิวโมจิโกะ จากวันนี้เราคงคิดถึงคิตะ ฟุกุโอกะ Kitakyushu
และที่สำคัญ คิดถึงเธอ
คิดถึงเธอ